สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยาเรนจะมาแจ้งข่าวทุกคนนะคะว่า ครอบครัวของยาเรนมีคนติดโควิดนะคะ ก็คือตัวของพ่อปู่แล้วก็ของยาเรนเองนะคะ ที่ผลออกเป็นบวก แต่ ยาเรนอยากจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบไว้ก่อนนะคะ เผื่อยาเรนไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะช่วงนี้ เผื่อมันอาการหนักขึ้นหรือไม่ค่อยมีแรงหรือยังไงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวยาเรนจะมาเล่าอาการให้ฟังนะคะ ว่าเริ่มต้นมันเป็นมายังไงเนาะ คือครอบครัวของยาเรนนี่เริ่มกักตัวมาตั้งแต่วันที่3นะคะ วันที่3แล้วก็วันที่4นี่ยาเรนเริ่มมีอาการแล้วนะคะ ทุกคนว่า มีอาการเจ็บคอแล้วก็ ปวดตามตัวนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นวันที่4ยาเรนก็เลย test โควิดไปนะคะ แต่ว่าผลออกเป็นลบนะคะ ทุกคน พอผลออกเป็นลบ แต่คุณหมอเขาอยากให้ยาเรน test อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันที่ยาเรน test ตัว test นะคะ ทางรัฐเขาส่งไปที่โรงพยาบาลนะคะ ส่งเข้าแลบตรวจช้านะคะ ก็เลยคิดว่ามันอาจจะผลคลาดเคลื่อนได้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างรอหลายชั่วโมงเลยนะคะ10 กว่าชั่วโมง ดังนั้นก็เลยส่งคุณหมอมาตรวจให้ใหม่นะคะ ก็คือวันนี้มาตรวจเมื่อช่วงบ่ายนะคะ ผลก็ออกประมาณช่วง2 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ผลออกแล้วก็เป็นผลบวกนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็กักตัวกันยาวๆนะคะ ก็มียามาให้ที่บ้านนะคะ ยาที่เขาให้ที่ตุรกีนะคะ จะมีอยู่2ตัว ตัวที่1นะคะ จะเป็น เช้า1เม็ดแล้วก็เย็น1เม็ดนะคะ ส่วนตัวที่2ก็คือเช้า8เม็ดแล้วก็เย็นอีก8เม็ดนะคะ ในวันแรก แต่ว่าวันต่อไปตัวที่2นี่จะลดระดับลงนะคะ เหลือเป็นเช้า3เม็ดนะคะ แล้วก็เย็นอีก3เม็ด ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนอาการดีขึ้นจนเราหายนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่คนที่อยู่บ้านเดียวกันเทสโควิดไปแล้ว แล้วผลเป็นลบนะคะ ทางรัฐนะคะเขาก็จะให้ยามากินเหมือนกันนะคะ แต่จะให้กินแค่ยาตัวที่2นะคะ กินเหมือนกันเลยค่ะ แต่ตัวแรกเนี่ยคือจะสำหรับคนที่ติดโควิดแค่นั้นนะคะ ยาเรนจะ พูดแล้วหายใจไม่ค่อยทัน <laughs> จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะ โอเควันนี้เนาะวันนี้ ยาเรนค่อนข้างมีอาการที่ ชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีอาการปวดหัว มากขึ้น ปวดตามตัวมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะหนักช่วงไหล่ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงท้ายทอยเนาะจะมีอาการปวดนะคะ ยาเรนก็หวังว่า คืนนี้ มันจะไม่ค่อยหนักมากนะคะเพราะว่ายาเรนยังไม่ได้เริ่มกินยาเลยนะคะ คือเราค่อนข้างห่วงลูกอะเนาะถ้าเกิดว่ากินยาตอนนี้ลูกก็จะต้อง หยุดการกินนมจากแม่นะคะ ยาเรนก็เลยคิดว่าคืนนี้จะยังไม่เริ่มกินยานะคะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือถ้าเกิดอาการไม่แย่มากก็อาจจะไม่กินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนเนาะถ้าเราโอเคค่ะ อาจจะไม่กินก็ได้แต่จริงๆคุณหมอเขาก็แนะนำให้กินนะคะ ยังไงก็ต้อง ยาเรนก็ต้องหาซื้อนมมาให้ลูกนะคะหวังว่า เขาจะกินเนาะเพราะว่าเขาเคยกินนมแม่มาตั้งแต่เกิดนะคะไม่เคยกินนมเสริมเลยอันนี้ก็ยาเรนค่อนข้างเป็นห่วงลูกนะคะ ก็เลยตอนนี้ยาเรนก็เอาไปโพสต์ ในเพจของแม่ๆที่ตุรกีนะคะเขาก็ คงจะมีคอมเมนต์ดีๆมาบอกยาเรนนะคะว่าควรใช้นมตัวไหนดีเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนยาเรนก็ อาจจะพูดนานๆไม่ค่อยได้นะคะมันหายใจไม่ค่อย ทัน <laughs> หายใจไม่ค่อยสะดวก เอาเป็นว่ายาเรนมาแจ้งข่าวแล้วนะคะเผื่อยาเรนไม่ได้ถ่ายคลิปหรือยังไง ก็ จะได้รู้กันไว้เนาะว่า ตอนนี้ยาเรนติดโควิดนะคะก็ต้องรักษาตัวแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะยาเรนลืมบอกไปว่าที่ตุรกีนะคะคนที่ป่วยโควิดถ้าอาการไม่หนักนะคะถ้าไม่ใช่ผู้ป่วยอาการหนัก ทางรัฐเขาจะไม่ส่งที่โรงพยาบาลนะคะจะให้เป็นการกักตัวกันอยู่ที่บ้านเนาะและทางรัฐเขาก็จะส่งทีมแพทย์นะคะมาให้คำแนะนำให้ยารับประทานนะคะว่าเราควรปฏิบัติตัวกันยังไงเนาะตอนนี้ก็อย่างที่รู้กันว่ายาเรนอาศัยอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าสามีแล้วก็ลูกสาวนะคะบ้านเดียวกันมันก็ จะค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่า เราอยู่กันหลายคนนะคะมันจะต้องค่อนข้างรักษาความสะอาดค่อนข้างเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่า ทุกคน อุ้ยขอโทษนะคะหายใจไม่ค่อยทัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอาการยังไงหรือ มีอะไร มีอัปเดตใหม่ๆหรือยังไงถ้ายาเรนมีโอกาสยาเรนก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถ้างั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย